โอเค ต่อนะครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เนาะที่มันมีลักษณะโค้งๆอย่างนี้ใช่ไหมครับ เริ่มต้นจากอาจารย์ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่ตำแหน่งเดียวกันที่ผมย้ำไปแล้วว่าความเร็วมันจะมีค่าเท่ากันเสมอนะครับ ที่ตำแหน่งเดียวกัน แต่มีทิศทางตรงข้ามกัน โอเคไหม สมมุติผมเริ่มเตะลูกบอลสีเหลืองเนี่ยขึ้นฟ้า ผมเตะด้วยความเร็วต้นเนี่ยสามสิบ เมตรต่อวินาทีนี่คือความเร็วของตัวลูกบอลนะครับ มันขึ้นไปบนฟ้าที่ตำแหน่งนี้มันเหลือ สิบห้า ที่ตำแหน่งสูงสุดมันเหลือความเร็ว ศูนย์ นะครับ ที่จุดสูงสุดความเร็วเป็นศูนย์เสมอนะ สุดท้ายขาตกครับ ความเร็วที่ตำแหน่งเดียวกันก็จะมีค่าเท่ากันเสมอ แต่ทิศทางตรงข้ามกัน แค่นั้นเนาะหลักการ แต่ทีนี้ครับ โปรเจกไทล์ของเราที่เราเรียนกันมาเนี่ย ลักษณะที่มันโค้งๆใช่ไหมครับ ความเร็วที่ลูกบอลมันขึ้นไปเนี่ย มันจะมีการทำมุมกับแนวระดับเสมอครับ คำว่าแนวระดับคือยังไง แนวระดับคือพื้น พูดง่ายๆ ภาษาบ้านเรามันก็คือพื้นนั่นแหละ แนวระดับ ก็คือพื้นของมันตรงเนี้ยที่อาจารย์วาดอยู่เนี่ย คือพื้น เพราะฉะนั้นมุมเซตานะครับ มันเป็นมุมที่ทำระหว่างความเร็วนะครับ เวกเตอร์ความเร็วเนาะ กับแนวระดับก็คือเซตา เขาถึงมีการเรียนที่ว่า เอ๊ะ เราต้องยิงจรวด หรือเราต้องเตะบอล หรือเราต้องยิงกระสุนที่องศาเท่าไหร่กับแนวระดับมันถึงจะไปได้ไกลที่สุด อ่า ที่เราเคยเรียนกันมาสมัยม.ปลายนะครับ ทีนี้เวลาอาจารย์แตกทิศทางของเวกเตอร์เนาะ อาจารย์ก็จะแตกออกมาเป็นสองแกนนะครับ แกนแรกก็คือแตกลงมาในแนวแกน x แกนที่สองคือแตกไปในแนวแกน y พื้นฐานง่ายๆ เห็นไหม บทเวกเตอร์เข้ามาหลอกหลอนเราอีกรอบนะครับ พอเปลี่ยนจาก u ขึ้นมาตำแหน่งใหม่มันก็คือ v และ v ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไอ้มุมเซตามันก็จะทำเท่ากันเสมอแหละ เนาะ มันเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ยกเว้นที่จุดสูงสุดเนี่ย มุมเซตาของมันจะมีค่าเป็นศูนย์ อ่า ทีนี้ยังไงต่อ ถ้าเป็น v v ก็จะแตกออกมาเป็น v ในแนวแกน x แล้วก็ v ในแนวแกน y นะครับผม สุดท้ายขึ้นมาที่จุดสูงสุด มันจะเหลือแค่ความเร็วในแนวแกน x เท่านั้น เพราะความเร็วในแนวแกน y ไม่มีแล้ว มีค่าเป็นศูนย์ เพราะมันอยู่นิ่ง มันขึ้นไปสูงอีกไม่ได้แล้ว มันมีแต่จะลงมา ความเร็วในแนวแกน y ก็เลยเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราอยากหาที่มาที่ไปนะครับ มันก็คือการแตกเป็นไซน์อะไร ไซน์ศูนย์องศา ซึ่งก็มีค่าเท่ากับศูนย์นั่นแหละ vy มันเท่ากับอย่างนี้ v ไซน์ศูนย์องศา นี่คือที่มาที่ไปจริงๆของมัน ส่วน vx ตรงนี้เนาะ มันก็คือ v cos ศูนย์องศา ซึ่งมีค่าเท่ากับ v หรือมีค่าเป็น vx นั่นแหละ ในความหมายที่เราเขียนเหลือแค่นี้นะครับ ทีนี้ในขาลงก็ที่ตำแหน่งเดียวกัน ขนาดความเร็วเหมือนกัน แต่แค่มีทิศทางตรงข้ามกันนะครับ พื้นฐานมีแค่นั้นเนาะ ทีนี้เรื่องการแตกเวกเตอร์ทุกคนต้องเข้าใจนะครับ การแตกเวกเตอร์เนี่ย สมมุติเวกเตอร์ u อาจารย์ไปอย่างเงี้ย อาจารย์แตกมาในแนวแกน x นะครับ ก็คือ ux อย่างนี้ มันก็จะมีค่าเท่ากับ u cos theta แตกเข้าเป็น cos แตกออกเป็น sin นะครับ ที่ทุกคนจำกัน อันนี้ก็จะเป็น uy ก็จะมีค่าเท่ากับ u sin theta คิดง่ายๆ ถ้าไม่ใช่ u ล่ะ ถ้าเป็น v ก็คิดเหมือนกันครับ แตกเข้ามาก็จะเป็น v cos theta นะครับ แตกขึ้นไปก็จะเป็น v sin theta โอเคเนาะ theta ก็คือมุมนะครับที่กระทำกับแนวระดับ แล้วก็ไอตัวเวกเตอร์ลัพธ์ของเราจะ u หรือ v ก็แล้วแต่เนาะ ทีนี้พอพูดถึงการเคลื่อนที่แบบ projectile สิ่งที่เราอยากรู้นะครับก็คือความสูง และก็ความไกล สูงกับไกล เอ๊ะ ไอ้ projectile เนี่ยเราเตะบอลขึ้นฟ้าเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ และมันไปได้ไกลเท่าไหร่ อันนั้นคือสิ่งที่การเรียน projectile เนี่ยเขามักที่จะถามครับ มันไปได้สูงเท่าไหร่ และมันไปได้ไกลเท่าไหร่ สองปัจจัยเนี้ยคือสิ่งที่เราต้องหาเป็นหลักเลย ถ้าพูดถึง projectile เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเจอโจทย์แบบไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราจะรู้ความสูงได้นะครับ คุณต้องรู้เวลา เช่นเดียวกัน projectile หลักๆเลย เราจะหาสองตัวแปรหลักๆ ก็คือเวลาครับ ตัว t เวลาแล้วก็ตัว s ก็คือระยะ สองตัวนี้หลักๆเลยที่เราต้องหาใน projectile ส่วนสมการที่ใช้ในการพิจารณาเริ่มต้น มันก็มาจากการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งที่เราเรียนกันมาในหัวข้อเอ่อที่ สองจุดสอง นะครับ หัวข้อก่อนหน้านี้นั่นแหละ เดี๋ยวอาจารย์ไปเลยเนาะ คิดง่ายๆ กรณีที่ลูกบอลมันไปอยู่จุดสูงสุด เราจะรู้ความสูงมันได้ยังไง อาจารย์เริ่มจากการคิดเวลาก่อน เวลาที่จุดสูงสุดนะครับ เราพิจารณาตรงนี้เลย เนี่ย เอส วาย ก็คือความสูงนั่นแหละ ความสูงของลูกบอลสีเหลืองเนี่ยว่ามันสูงเท่าไหร่ อ่า หัวข้อสุดท้ายแล้วเนาะ เดี๋ยวอดทนนะครับ ทีนี้ความสูงเท่าไหร่ อาจารย์เริ่มจากการหาเวลาก่อน ซึ่งเวลาอาจารย์กำหนดเป็น t max เลย t max มันก็คือเวลาที่สูงที่สุดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่เราจะเข้าใจยังไงก็แล้วแต่นะครับ vy มันมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ เพราะที่ตำแหน่งสูงสุดความเร็วมีค่าเป็นศูนย์เสมอเนาะ ก็เขียนลงไป ทีนี้ ในจุดเริ่มต้นนะครับ ที่ตำแหน่งเริ่มต้นที่มีทิศทางขึ้นไปในแนวแกน y มันก็คือเส้นนี้ uy มีแค่ตัวเดียว มันไปขึ้นบนเนาะ มันมีแค่ uy เราก็คิดแค่ uy vy นะครับ แล้วก็ a ซึ่ง a มีค่าเท่ากับลบ g เนาะ เพราะจังหวะที่มันขึ้นไปไง มันยังไม่ตกนะ เราคิดแค่มันขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันสวนทางกันกับ g ซึ่ง g มันตกลงพื้นเสมอ มันสวนทางกัน ก็เลยติดลบหลักการมีแค่นั้นนะครับ สุดท้ายเรานึกถึงสูตรเดิมมาอีกแล้ว v เท่ากับ u บวก gt แต่มันเป็น v ในแนว y u ในแนว y เนาะ เพราะฉะนั้นคุณแทนลงมาเลยครับ vy เรารู้ว่ามันเป็นศูนย์นะครับ อ่า เราก็แทนลงมา uy ของเรานะครับ มันก็คือการแตกเวกเตอร์ในแนวแกน y นะครับ ก็คือมองจากรูปนี้นี่ อาจารย์เขียนอย่างนี้ให้ก็ได้ u ux เซตานี้ก็เป็น uy เนาะ uy แตกออกเป็น sin ใช่ไหมครับ มันก็เลยมีขนาดเท่ากับ u คูณกับ sin เซตาเป็นที่มาว่าทำไมมันถึงเขียนเป็น u sin เซตาในเทอมสมการนี้ อันนี้คือที่ไปที่มานะครับของการหาเวลาสูงสุดนะครับ ในการเคลื่อนที่ของลูกบอลเนี่ยจนไปถึงจุดสูงสุดของมันเนี่ย พอเรารู้เวลาสูงสุดแล้วนะครับทุกคน อีกตัวแปรหนึ่งไหนๆก็พูดถึงเวลาแล้วนะครับ เราจะมาหาเวลาที่มันไปได้ไกลล่ะ เราหายังไง คิดง่ายๆ คุณหาแค่เวลาสูงสุดได้แค่ตัวเดียว คุณสามารถเก็บได้ทุกอย่างแล้วของโปรเจกไทล์ซึ่งเวลาที่มันไปได้ไกลสูงสุด คุณเอาสองมาคูณเวลาสูงสุดจบเลย คิดแค่นั้น คูณสองเนี่ยที่มาที่ไปมีแค่นี้ คูณสองเวลาที่ไปได้ไกลที่สุด หรือเวลา total หรือเวลาทั้งหมด แล้วแต่เราจะเรียกครับ มันคือการเอาสองมาคูณเวลาสูงสุด แค่นั้นเอง ก็ใช้สมการเดียวกัน แต่แค่มีเลขสองเข้ามา คิดแค่นั้นครับอ่าหลังจากที่เรารู้การหาเวลา ทีนี้ก็จะมาเข้าสู่และการหาความสูงและความไกล ความสูงอาจารย์เขียนเป็น เอส วาย นะครับ ส่วนความไกลอาจารย์เขียนเป็น เอส เอ็กซ์ เนาะ เอส วาย อาจารย์เริ่มจากไหน ก็เริ่มจากเห็นไหมเนี่ย สมการจากการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งมาอีกแล้ว ที่มาที่ไปของโปรเจกไทล์มันก็มาจากแนวราบแนวตรงขึ้นมาเป็นแนวดิ่ง มาเป็นแนวโปรเจกไทล์เห็นไหม มันมาด้วยกันหมด เพราะฉะนั้นคุณรู้การเคลื่อนที่อย่างใดอย่างหนึ่ง คุณก็สามารถต่อยอดไปได้หมดเลยนะครับ มันถึงง่ายไงครับ ฟิสิกส์ของเรา อ่าทีนี้ความสูงเรารู้อะไรครับ เรารู้ว่าความเร็วที่จุดสูงสุดมีค่าเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ อาจารย์ยกสมการนี้เข้ามาเนาะอาจารย์ก็เปลี่ยนให้มันเป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ uy ครับ มีค่าเท่ากับ u sin theta หาแล้วจากสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมหาให้ดูเนาะ g ก็จะมีค่าติดลบ ผมก็เลยเขียนเป็นลบ สอง g ส่วน s มันก็คือ sy ครับ เพราะเราพิจารณาในแนว y แนว y แนว y นะครับ ความสูงเราพิจารณาในแนว y เสมอ ส่วนความไกลเราคิดแค่ในแนว x อย่างเดียว ความสูงย้ำอีกทีเราคิดแค่ในแนว y อย่างเดียว เพราะแกน y มันเป็นแกนที่ขึ้นไปสูงใช่ไหม ส่วนแกน x ง่ายๆ ก็มันเป็นแกนที่ไปในแนวพื้นแนวไกล อันนั้นคือที่มาที่ไปในการคิดนะครับ สุดท้ายคุณแทนค่าลงมาทุกอย่าง แทนค่าลงมา แทนค่าลงมา อยากรู้อะไร เราอยากรู้แค่ sy ตัวเดียว คุณย้ายที่เหลือก็จะได้ออกมาเป็นสมการนี้ครับ อันนี้คือที่มาที่ไปเนาะ พอเรารู้ความสูงแล้วครับทุกคน เราจะมาหาความไกลบ้าง ความไกลก็คือ เอส เอ็กซ์ หายังไง มันหาจากสูตรนี้ครับ S เท่ากับเอ่อ วี ที หรือ ยู ที ทำไมเขาเขียนเป็น เอส เอ็กซ์ เท่ากับอย่างนี้ล่ะ ยู เอ็กซ์ ที เพราะอะไร ในแนวราบครับทุกคน สำหรับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์อันนี้ให้เรารู้ไว้เลยธรรมชาติของมัน ความเร็วในแนวแกน x มีค่าคงที่เสมอครับ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็น ux หรือ vx ก็แล้วแต่เรา มันมีค่าคงที่เสมอนะครับ เราก็เลยเขียนเป็น ux แล้วกัน เพราะเราเริ่มเคลื่อนที่เท่าไหร่ในแนว y เนี่ย มันก็จะมีความเร็วเท่านั้นเสมอครับ มีความเร็วเท่านั้นเสมอ ที่มาที่ไปมันก็มาจากไอ้ตัว cos theta นั่นแหละ ถ้าเราไปหาที่มาเนาะอ่าผมแทนครับ ux ของเรามันก็คือ u cos theta เนาะ ถ้าเรานึกถึงรูปนี้ นี่ อันนี้คือ ux อันนี้คือ u อันนี้คือ uy อันนี้ theta ux ก็มีค่าเท่ากับ u cos theta เนาะ เพราะมันแตกเข้า เราก็เขียนลงมาแทนค่าลงมาครับ เป็น u cos theta ทีนี้ t นี่แหละตัวสำคัญว่าเราจะใช้ t เท่ากับเท่าไหร่ อย่างที่เราหาไปสไลด์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ ตัว t ที่มันไกลก็คือเอาสองไปคูณกับ t max คุณก็เอาค่านั่นแหละมาแทนก็คือตรงเนี้ย เอา t t ไกลมาแทน สุดท้ายนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นสมการนี้ สอง u กำลังสองส่วนด้วย g คูณกับ sin เซตา cos เซตาอาจารย์เขียนย่อให้มันมาเป็นในกรอบนี้ครับ กรอบสีม่วงนี้ โดยใช้สมบัติตรีโกณเฉยๆ ถ้าใครไม่ใช้สมบัติตรีโกณก็แล้วแต่กดเครื่องคิดเลขตามนี้ไปเลย แต่ถ้าใครเอออยากกดเครื่องคิดเลขให้มันง่ายขึ้นมาหน่อย สมบัติตรีโกณเขาบอกมาว่า sin สองเซตามีค่าเท่ากับสอง sin เซตา cos เซตาก็ในเทอมนี้ไหนๆคุณก็มีสองอยู่แล้ว แล้วก็มีเทอมนี้อยู่แล้ว คุณก็แค่เอาสองเนี่ยให้มันมาคูณกับ sin เซตา cos เซตาสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ u กำลังสอง g แล้วก็ sin สองเซตานี่คือที่มาของมันเฉยๆนะครับ ที่มาที่มาของมัน โอเค ทีนี้เข้าถึงตัวอย่างสุดท้ายไหมไม่สุดท้ายเรามีอยู่สองตัวอย่างนะครับ ในการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เนื่องจากบอลยูโรเมื่อคืนครับ โปรตุเกสทีมรักผมเตะนะครับ ผมก็เลยยกตัวอย่างนี้มาเลยที่เราเห็นง่ายๆ ตัวอย่างการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์นะครับ ง่ายๆ โจทย์มีอยู่ว่าโรนัลโดครับ ชิปบอลให้อาจารย์บอย โอ้โห ผมช่างกล้าเนาะตัดตัวเองมาใส่กับโรนัลโด เอาเป็นว่าทีมรักผมนะครับ อันที่จริงถ้าโปรตุเกสโรนัลโดยิงแฮตทริกได้เนี่ยผมงดเรียนให้พวกเราเลยนะ ไม่ให้กลางบ้านด้วยนะครับ แต่โรนัลโดยิงลูกโทษไม่เข้านะครับ ก็เลยเอากลางบ้านเยอะๆนะครับวันนี้อ่าตัวอย่างของเราที่เห็นในชีวิตประจำวันโรนัลโดชิปบอลส่งให้ผมครับ ด้วยความเร็วเท่าไหร่ U โจทย์บอกมาโรนัลโดชิปบอลด้วยความเร็ว U นะครับ ขนาดเท่ากับ ห้าสิบ เมตรต่อวินาที ส่งให้อาจารย์บอย ทีนี้มุมนะครับเซตาตรงนี้กับแนวระดับเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ ห้าสิบสาม องศาคำถามคือ อยากรู้ครับว่าบอลที่โรนัลโดชิปส่งมาให้ผมเนี่ยมันสูงเท่าไหร่นะครับ และตำแหน่งเนี่ยผมกับโรนัลโดอยู่ห่างกันเท่าไหร่ ครึ่งสนามเลยไหม หรือผมรออยู่หน้าโกรอยิง หรืออยู่ตรงไหน ห่างเท่าไหร่ อันนี้คือโจทย์ที่เราต้องหา โอเคไหมอ่าทีนี้สิ่งแรกเลย อาจารย์คิดเลยไม่ออก อาจารย์หาเวลาก่อนนะครับ เวลาสูงสุดนะครับที่ลูกบอลอ่ะมันขึ้นลอยอยู่บนอากาศ ก็ T max ใช่ไหม เรารู้อะไรความเร็วของลูกบอลที่มันอยู่จุดสูงสุด ในจังหวะที่ลอยอยู่บนอากาศมันมีค่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมพี่ฟิวมันมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นยกสูตรมาเลยที่มาที่ไปในสไลด์ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่อธิบายอีก โอเค T max ก็เลยมีค่าเท่ากับ uy ส่วนด้วย g นะครับ uy ของเรามีค่าเท่ากับ u sin theta เนาะอ่ะอาจารย์ขยายรูปตรงนี้นะ ทุกคนดูพร้อมกันนะครับ ส่วนนี้นะ อาจารย์ขยายส่วนนี้นะ ส่วนของพี่โดนะครับ มาเป็นในกรอบเขียวๆนี้นะ เป็นอย่างนี้ ส่วนของพี่โดเออปิดหน้าผมไว้นะครับ ผมก็อยากอายคือกัน อ่ะในส่วนนี้นะครับ พี่โดยิงลูกบอลนะครับทำมุม ห้าสิบสาม องศากับแนวระดับ แนวระดับคือตรงนี้ แนวระดับ ห้าสิบสาม องศา ด้วยความเร็ว u เท่ากับเท่าไหร่พี่น้อง ห้าสิบ ใช่ไหม เมตรต่อวินาที นั่นคือขนาด ทีนี้อาจารย์แตกเวกเตอร์ แตกลงมาในแนวแกน x มันก็คือ ux มีค่าเท่ากับ u cos ห้าสิบสาม แตกไปแนวแกน y ก็มีค่าเท่ากับ u sin ห้าสิบสาม อ่ะอาจารย์ก็เขียนมาอีกครับ ทีนี้ถ้าออกข้อสอบผมก็จะบอกให้แล้วกันว่าเอ่อ sin ห้าสิบสาม หรือ cos ห้าสิบสาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนาะแต่ว่าอาจารย์อนุญาตให้เอาเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะ u cos ห้าสิบสามจำไว้เลยมีค่าเท่ากับสามส่วนห้า หรือถ้าใครอยากได้เทคนิคการจำให้นึกถึงสามเหลี่ยมสาม สี่ ห้าครับ สามเหลี่ยมสาม สี่ ห้ามุมนี้ห้าสิบสามมุมนี้จะเป็นสามสิบเจ็ดมุมนี้เก้าสิบ พื้นที่ข้างในสามเหลี่ยมมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเสมอ เพราะฉะนั้นถ้ามุมนี้ห้าสิบสามมุมนี้เก้าสิบมุมนี้ก็ต้องสามสิบเจ็ดให้คิดอย่างนั้นเอา โอเคเนาะสามเหลี่ยมสาม สี่ ห้าที่เขาเรียกกันอ่าถ้าเป็น cos ห้าสิบสาม cos อะไรล่ะไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉากคุณก็ได้ออกมาแล้วไงชิดก็คือสามฉากก็คือห้าโอเคไหมก็ได้ค่านี้ออกมาอันนี้คือวิธีการหานะไปดูกันเอานะครับในกรอบนี้เขียนให้ละเอียดโคตรๆแล้ว สุดท้ายอาจารย์แทนค่าทุกอย่างลงมาครับพี่น้องครับ แทนค่าทุกอย่างลงมาไซน์ห้าสิบสามก็รู้แล้วเนาะว่ามันคืออะไรกดเครื่องคิดเลขปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ T max ของอาจารย์มีค่าเท่ากับสี่วินาทีครับ T max ได้ออกมาแล้ว ทีนี้อาจารย์รู้ T max แล้วไงอาจารย์อยากหาความสูงอ่ะอาจารย์หายังไง ที่มาของสมการผมบอกมาแล้วในสไลด์ก่อนหน้านี้ ทุกคนก็แค่แทนค่าทุกอย่างใส่สมการนี้ครับ แทนค่าลงมา โอเคแทนค่าทุกอย่างลงมาสุดท้ายกดเครื่องคิดเลขตอบออกมาคำตอบคือแปดเมตรในส่วนการแทนค่าผมอธิบายไปหลายตัวอย่างแล้วเนาะก็ให้พวกเราฝึกทำนะครับ สุดท้ายผมรู้แล้วลูกบอลน่ะมันสูงแปดเมตรครับที่โรนัลโดชิปส่งให้อาจารย์บอยแปดเมตร ทีนี้เหลือความไกลอาจารย์อยากรู้ว่าอาจารย์กับโรนัลโดอยู่ไกลกันเท่าไหร่นะครับ จะรู้ความไกลได้คุณต้องหาเวลา total ก่อนหรือเวลาทั้งหมดก่อนเวลาทั้งหมดหายังไงครับมันก็คือเวลาที่ T max ก็คือเวลาสูงสุดคูณด้วยสอง T max ของคุณคือสี่ เวลาทั้งหมดก็คือสองคูณสี่เป็นแปดแค่นั้นแหละ ระยะไกลอ้าวมีสูตรให้อยู่แล้วทุกคนครับ แทนค่าให้มันถูกเฉยๆ สังเกตว่าเป็นไซน์สองเซตานะ เวลาคุณกดเครื่องคิดเลขนะครับ คุณอย่าลืมว่ามันคูณสองนะครับ เซตาคุณคือห้าสิบสาม แต่มันมีสองอยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเวลากดเครื่องคิดเลขก็เลยต้องเป็นไซน์สองคูณห้าสิบสามเป็นเท่าไหร่หนึ่งร้อยหก ประมาณนั้นเนาะ เวลากดเครื่องคิดเลขสุดท้ายออกมาหน่วยเป็นเมตร สรุปคือโรนัลโดกับจามบอยอยู่ห่างกันสองร้อยสี่สิบเมตร ลูกบอลชิปขึ้นไปสูงแปดเมตร ประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือลักษณะตัวอย่างจริงจากเมื่อคืนนะครับ ที่ผมไปเตะมา <laughs> อีกตัวอย่างหนึ่งครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างสุดท้ายของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ครับ ผมก็ช่างกล้ามากเลยใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ย้อนกลับไปครับ ดูแค่โปรตุเกสอาจจะไม่สะใจ ผมติดตามมาตั้งแต่สมัยเรอัลมาดริดนะครับ ในสมัยนั้นยกตัวอย่างง่ายๆ ผมยืนอยู่หน้าประตู อันนี้คือจุดเริ่มต้นของอาจารย์บอย อันนี้เด้อจุดเริ่มต้นของอาจารย์ อาจารย์ยืนอยู่เฉยๆอยู่ตอนแรก แต่ทำท่ากำลังจะวิ่งเฉยๆ โรนัลโดกระพริบตามาปิ๊บปิ๊บบอกว่าสิชิปบอลให้เด้อเฝ้ามาเอา โรนัลโดพูดอีสานได้นะครับ จังหวะนั้น ที่ที่สเปนนะครับ เขาใช้ภาษาอีสานใช่ไหมโรโรนัลโดชิปบอลมาครับ ตั้งใจจะส่งให้จามบอยมารับ แต่จามบอยรับยังไงครับ ไม่รับแบบธรรมดาครับ จามบอยรับโดยใช้ท่ายากนะครับผม คิดง่ายๆ ทีนี้เราอยากรู้อะไรในโจทย์ครับ โรนัลโดชิปบอลมาตั้งใจให้จามบอยสไลด์มารับด้วยท่ายากนะครับ เราอยากรู้นะครับ ความสูงของลูกบอลเหมือนโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยนะครับ อย่าหัวอาจารย์นะครับ เหลือตัวอาจารย์หน่อยนะครับผม โอเค เราอยากรู้ความสูงนะครับ ของลูกบอลเมื่อลอยอยู่บนอากาศนะครับผม กับระยะนะครับ ห่างของโรนัลโดกับอาจารย์บอยว่ามันห่างกันเท่าไหร่ในจังหวะที่ผมมารับด้วยท่ายากของผมเนี่ย โอเค ทีนี้โจทย์บอกอะไรบ้างพี่น้อง เขาบอกว่าความเร็วเริ่มต้นของลูกบอลเนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบห้า เมตรต่อวินาทีครับทุกคนครับ มุมล่ะครับ มุมเขาบอกมา สามสิบ องศาครับ เฮ้ย คิดแบบโจทย์ข้อเมื่อกี้เลยนะครับ คิดแบบโจทย์ข้อเมื่อกี้เลย เราอยากรู้ความสูงของลูกบอล เราอยากรู้ระยะห่างนะครับ ของอาจารย์บอยกับโรนัลโด แต่บังเอิญครับทุกคนครับ โจทย์เขาบอกมาอีกว่า เฮ้ย เริ่มแรกเนี่ยผมไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ เริ่มแรกอาจารย์อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือจังหวะที่สองของอาจารย์ จังหวะแรกผมยืนอยู่หน้าประตูครับ รอ รอยิงอย่างเดียวเลยผม ผมยืนอยู่หน้าประตู รอยิงนะครับ ระยะแรกเนี่ยจากโรนัลโดกับตำแหน่งที่ผมยืนอยู่หน้าประตูเนี่ยมันห่างอยู่เท่าไหร่วะ สามสิบ เมตรครับทุกคนครับ ระยะแรกนะ ระยะนี้นะ สามสิบ เมตรนะ มันห่างอย่างนี้นะ ระยะที่ผมยืนอยู่หน้าประตูกับตำแหน่งโรนัลโดนะครับ สามสิบ เมตร แต่เราต้องการหานี่ครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือระยะนี้ที่ผมมารับบอลกับ เอส เอ็กซ์ สอง ก็คือระยะที่อาจารย์วิ่งมารับบอล เราอยากรู้สามอย่างเลยนะในข้อนี้ ความสูงนะครับ อย่างแรก อย่างที่สองคือเราอยากรู้อะไรครับทุกคนครับ อย่างแรกอยากรู้ความสูง ความไกล หรือระยะที่จารย์บอยมารับลูกบอลทัน อย่างที่สามก็คือระยะที่จารย์บอยวิ่งมารับลูกบอลได้ทัน สามอย่าง อ่ะ เริ่มอย่างแรกครับ ผมอยากเปลี่ยนหน้าเหลือเกิน โอเค ข้อที่หนึ่ง อย่าหัวครับ อย่าหัว อย่าหัวซาอาจารย์ครับ <laughs> โอเค ข้อที่หนึ่ง เราหาอะไรครับเด็กๆ เราต้องหา T-max ให้ได้ก่อน เฮ้ย เรารู้เลย จะหา T-max วี วาย มันต้องเป็นศูนย์ครับ เรารู้อยู่แล้ว T-max เรามีสูตรแทนค่าทุกอย่างครับทุกคนครับ เซตาสามสิบ ใช่ไหม สุดท้ายค่าออกมากดเครื่องคิดเลขได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาที อ้าว ตอบอาจารย์ ถ้าเรามี T-max เราจะหา T total ยังไง เอาสองมาคูณเยี่ยมมาก เพราะฉะนั้น T total ของเรานะครับ มันก็คือ สอง ของ T max คูณไปปั๊บได้เท่ากับ หนึ่งจุดห้า วินาที หนึ่งจุดห้า วินาทีความหมายของมันคืออะไรครับ T total หรือ T ไกลหรือ T อะไรก็แล้วแต่เองจะเขียนอะไรก็แล้วแต่เนาะ หนึ่งจุดห้า วินาทีมันคือเวลาที่ลูกบอลน่ะหลุดออกจากตีนโรนัลโดมาหาผมมารับได้พอดีคือเวลานี้ หนึ่งจุดห้า วิ ส่วนเวลา ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับ มันก็คือเวลาที่ลูกบอลน่ะจากตีนโรนัลโดส่งจนมาถึงจุดสูงสุดบนอากาศครับ ในความหมายเนาะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วิตรงนี้ อ่ะ เรารู้ T แล้ว ต่อไปผมหาแล้วทีนี้ หา เอส วาย แล้ว หาความสูงแล้ว แล้วก็ เอส เอ็กซ์ แล้ว เอส วาย ครับ อ่ะ ในข้อนี้อาจารย์หาอะไรก่อนเนี่ย ไหนล่ะ เอส วาย อาจารย์ โอเค ไหนๆก็ไหนๆ อาจารย์หา เอส เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนแล้วกัน เนาะ ถ้าตามตัวอย่าง เอส เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือความไกลครับ ก็คือระยะนี้ เอส เอ็กซ์ หนึ่ง ระยะที่จารย์บอยวิ่งมารับลูกบอลทันนะครับ มันหาจากสูตรนี้เลย เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณกับ T total เนาะ คุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า ux มีค่าเท่ากับ u cos theta นะครับ ส่วน t total เราก็หามาแล้วจากสไลด์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมมันคือ หนึ่งจุดห้า แทนค่าทุกอย่างลงมา ตอบครับได้แล้วระยะนี้ก็คือ สิบเก้าจุดสี่หก เมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้ระยะนี้ล่ะ เอส เอ็กซ์ สอง หรือระยะที่อาจารย์บอยน่ะวิ่งจากหน้าประตูครับ อันนี้คือตำแหน่งแรก นี่ตำแหน่งที่สองของผม วิ่งจากหน้าประตูเพื่อที่จะมารับลูกบอลให้ทัน ระยะ เอส เอ็กซ์ สอง เนาะ ก่อนอื่นเรารู้ใช่ไหมครับว่าระยะทั้งหมดจากโรนัลโดถึงตำแหน่งแรกของอาจารย์เนี่ยมันคือ สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยเขียนออกมาอย่างนี้ครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอส เอ็กซ์ สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตร เราอยากรู้อะไร เอส เอ็กซ์ สอง ครับ ย้ายข้างบวกลบคูณหารง่ายๆ ตอบออกมาได้แล้ว สิบจุดห้าสี่ เมตร ผมวิ่งไวมาก อันนี้คือเราได้แล้ว สุดท้ายเหลืออะไร มีอีกไหม เหลืออหย่างไม่เหลือแล้ว โอเค S X S Y อันนี้อาจารย์ฝากให้พวกเราไปหานะครับ ให้เราไปหาเอง หาง่ายๆ เหมือนตัวอย่างข้อเมื่อกี้เลย ง่ายโคตรนะครับ แทนสูตร เพราะเรารู้ทุกอย่างแล้ว อาจารย์ไม่ได้หามาให้ เพราะมันง่าย อยากให้พวกเราลองฝึกทำนะครับ เขียนใส่ในที่ว่างในนี้เลยนะครับ สุดท้ายอาจารย์อยากให้หาความเร่งครับ เรารู้ระยะที่อาจารย์เนี่ยวิ่งจากจุดเริ่มต้นแล้วใช่ไหม จากหน้าประตูก็คือตำแหน่งแรก มาหาตำแหน่งที่สองที่อาจารย์มารับบอลนะครับ อยากจะรู้ว่า เฮ้ย อาจารย์เนี่ยวิ่งจากตำแหน่งหน้าประตูมารับบอลของโรนัลโดเนี่ย ซึ่งมันมีระยะเท่านี้ สิบจุดห้าสี่ เมตรเนี่ย แล้วอาจารย์ใช้เวลาเนี่ย หนึ่งจุดห้า วินาทีเนี่ย เริ่มจากจุดแรกความเร็วต้นของอาจารย์คือศูนย์ครับ เพราะอาจารย์ยืนเกาตูดอยู่เฉยๆเนี่ย รอบอลเนี่ย อยากรู้ความเร่งทำไง นึกถึงการเคลื่อนที่ในแนวราบเหมือนเดิมครับ สูตรนี้ครับ เราอยากรู้อะไร เราอยากรู้ A ใช่ไหม เรารู้ตัวแปรไหนบ้าง คุณก็ยกสมการนั้นมา เทอมนี้ตัดออกเป็นศูนย์ เพราะผมยืนอยู่เฉยๆ ตอนแรกอยู่หน้าประตูนะครับ อยากรู้ A อ่ะย้ายทุกอย่างครับ สุดท้ายจะได้เป็น A เท่ากับ สอง เอส ส่วนด้วย T ยกกำลังสองเนาะ สุดท้ายแทนค่าทุกอย่างลงไป รู้แล้วความเร่งของอาจารย์บอย อาจารย์วิ่งด้วยความเร่งนะครับ เก้าจุดสามเจ็ด เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง อันนี้คือตัวอย่างในชีวิตประจำวันเลย ผมยกจริงๆในชีวิตประจำวันมาให้เลย เราจะได้เข้าใจกันนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เราอาจจะเห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้ในสไลด์เรียนในแต่ละบทนะครับ อย่าหัวซาอาจารย์นะครับ พยายามทำให้พวกเราตื่นให้ได้นะครับ เพราะเนื้อหาเรามันเยอะใช่ไหม โอเค